สวัสดีครับ วันนี้วันพุธละหัส วันที่สามสิบเดือนห้า ปีสองพันยี่สิบสี่ตอนนี้เวลา สิบโมงสิบเจ็ดนาทีวันนี้ทับควางสร้างหมูแดดเดียว สี่สิบโลสามชั้นยี่สิบสันนอกยี่สิบ ไอ้นี่เรา เราเคยคิดนะว่าเออสักวัน เรามามักหมูที่บ้านเราเออมันจริงด้วยนะเราเคยคิดมาหลายปีแล้ว เออเราเคยคิดว่าเออเอาหมูมามักบนฟ้าทางนี้แล้วจะเปิดลำโพงเราเคยคิดนะเออ เนี่ยเห็นไหมได้ความเป็นจริงเลยอะ แล้วเราเคยกังวลด้วยว่าสักวันนี้ไม่มี ตังซื้อหมูขายมันจริงๆด้วย แต่สักวันเราอาจจะดีขึ้นกว่านี้สิบเท่าก็ได้ครับความรู้สึกผมบอกอย่างนี้นะครับ คือว่าผมยังมีแรงอยู่ ปีนี้ผมอายุสี่สิบสองครับ เรี่ยวแรงผมเต็มเลยแต่ช่วงนี้ผมเป็นไข้ เป็นไข้ไง มันผมไปฉีดยามา สองอาทิตย์แล้วมันไม่หายอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาหมอสระบุรีดีกว่าไปให้ไปให้เขาตรวจเลย ว่าร่างกายผมเป็นผมเป็นอะไรขนาดพูดเนี่ยพูดยังไม่ชัดเลย วีกับงูจ้องจะมอกเป็นเยอะอยู่ เฮ้ยถามว่าเลียวแรงมีไหมเลียวแรงมีครับแต่ แต่แบบว่ามัน มันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยแล้วมันปวดหัวอ่ะเราอาจดูดบุหรี่เยอะไปเปล่า เมื่อคืนก็เหมือนกันนอนนอนนอนตื่นขึ้นมาปวดหัวจี๊ดเลย แต่ยาของหมอมันเหลืออยู่เราก็กิน แต่หมอไอยานั้นดีนะมันแรงด้วยหมอบอกว่าถ้าไม่ปวดหัว ไม่จำเป็นอย่ากินนะ เออถ้ากินนี่ต้องหางสี่ชั่วโมงจริงๆด้วย เรากินแล้วหายเลยอ่ะ กินแพ้อากาศสองเม็ด พาราห้าร้อยห้าเม็ดแล้วก็ยายนั่นอ่ะ แรงครับ ยายทำอะไร ยายครับทำอะไรครับ ยายมายืนตากแดดอย่างนี้ยายไม่ร้อนหรอครับ แล้วลูกหลานของยายไปไหนหมดแล้วครับ
ไปโรงเรียนครับไปทำงานครับ
รอครับอยู่บ้านกี่คนเนี่ย
สามคน
ใครมั่งครับ
ลุงนิดลุงลงแม่นี่
เหรอ
ใส่นี่ด้วยมะ
ไม่ต้องใส่หรอกแม่ ถ้าใส่แล้วไม่ร้อยไม่ต้องใส่ อันนี้เราหมักได้สิบโลแล้วหมักแป๊บเดียวแค่นั้นแหละยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว แต่เราดูดบุหรี่ก่อน
ทำไมเรานั่ง พักดิ
ไม่ นั่งมันไม่สะดวกแม่ ลูกผู้ชายตัวจริงต้องยืน นี่นะครับไปเมื่อเช้านี้แม่บอกว่าผักไม่พอเราไปซื้อมาอีกเข่งนึงสวยมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวแมงวันเข้าขี้อะดิ เออนี่ครับ เราหมักได้สิบโลแล้วครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อีกยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วหมักง่ายครับแต่หั่นนั้นมันช้าไปหน่อย หั่นนี่เกือบเกือบชั่วโมงนึงอะสองขนาดหั่นสองคนนะครับ อันนี้เราถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เราเคยคิดนะว่าสักวันเราจะเอาหมู แดดเดียวมาหมักบนฝาถังนี้ แล้วเราก็เปิดลำโพงอ่ะจริงๆด้วย อ่า ไม่เป็นไร เมื่อกี้ไปลงเจอลูกค้าหมูมองเราเราใหญ่เลย มองแบบงงๆเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เปล่าหรือว่าเราคิดไปเอง อ่าดูหน้าตาโทรมของเราหน่อย นี่เราไม่สบายนะแต่เราเดินได้พูดได้แต่พูดแบบไม่พูดไม่ชัดอะ เมนถ้าเยิงเยย ภาษาไทยมันฉบานะเยิงเยยภาษาไทยเยยมันฉบาให้แต่เยิงมันก็งูจ้องจะมอจ้องเยยแจ้อ่ะมาดูหน้าตา โทรมของเราหน่อย นี่นะครับชุดหมักหมูของเราครับ เนี่ยพี่เคยกูมีจานใส่กระเป๋านี่ ออกนอกมาเลยเนาะ ไม่มีจานใส่กระเป๋านี่เงียบ เออได้สี่ร้อยมั้งสี่ร้อยหรือห้าร้อยไม่รู้อะ คามักเออคาหันหมูสองคาหันหมูสองร้อยคาไปส่งอีกสองร้อย เออให้แกไปเหอะจะได้มีตังค์ใช้ อ่างานแค่นี้นะครับเราจะหมักหมูต่อนะครับ